vlookup V คือแนวตั้ง X คือแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้ครับ หนึ่ง ซึ่งถ้าถามว่า XLOOKUP เทียบกับ VLOOKUP แล้วต่างกันอย่างไร ผมสรุปอย่างนี้นะครับ ข้อดีของ XLOOKUP คือเร็ว ไฟล์จะเล็กกว่าครับทุกคน ถ้าใครใช้ VLOOKUP เยอะๆ ทุกคนจะรู้ว่าไฟล์มันจะช้า ไฟล์มันจะอืด ไฟล์มันจะอ้วน ยิ่งถ้าข้อมูลเยอะๆ อันนี้จะเห็นชัด ถ้าใครปรับมาเป็น XLOOKUP ผมบอกเลยไฟล์ทุกคนจะเล็กลง เยอะเลย VLOOKUP V คือแนวตั้ง X คือแนวตั้งก็ได้ แนวนอนก็ได้ครับเขาก็จะเก่งกว่า เพราะถ้า VLOOKUP นี่คือต้องแนวตั้งเท่านั้นนะ X พี่จะตั้งพี่จะนอนได้หมดเลยครับ นี่คือ XLOOKUP ดังนั้นต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ ข้อจำกัดของ XLOOKUP คือต้องเป็น Excel เวอร์ชันใหม่ๆ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่า สามหกห้า หรือว่า Excel ที่อยู่บนเว็บไซต์ XLOOKUP มีให้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นซอฟต์แวร์อัปเกรดเรื่อยๆ บนเว็บก็จะเป็นเวอร์ชันที่แบบใหม่ๆตลอดเวลา ส่วน VLOOKUP โอ้โห เป็นเป็นคลาสสิกที่ทุกคนสามารถใช้ได้กับทุกๆเวอร์ชันเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นความสามารถ